นิกกี้ณฉัตรชื่อนี้ได้กลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งหลังจากที่เปียโนนิชาภัทรแฟนสาวของนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ได้ออกมาประกาศเลิกรากับนิกกี้ณฉัตรเพราะเห็นภาพบาดตาบาดใจ โดยคาดว่าต้นเหตุเกิดที่ร้านเหล้าซึ่งเปียโนบอกว่าเธอจะพูดในส่วนของตัวเองเท่านั้นและความจริงก็คือความจริงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นและเธอก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เพราะก็ปกป้องเขาไปสุดๆแล้ว ถ้าเราปกป้องเขาแล้วเขายังทำเหมือนเดิม เราก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่อีกต่อไป ทุกอย่างกระจ่างตั้งแต่วันนี้ตอนตีห้าถ้าทุกอย่างที่เราปกป้องมันคือเรื่องจริงจะให้ทำยังไง เราพูดความจริงก็ต้องรับให้ได้คนอื่นๆไม่มีโอกาสที่จะได้พูดตอนนี้เราจึงจะไม่โทษฝ่ายอื่นและพูดให้กระทบคนอื่นน้อยที่สุด เปียโนนิชาภัทรบอกอีกว่าคนรอบตัวรู้ว่าเธอเป็นคนใจกว้างตั้งแต่แรกเธอเปิดใจให้โอกาสแม้ว่าคนรอบตัวจะไม่มีใคร support เลยแต่เธอเห็นความดีของคนหนึ่งก็ต้องปกป้องเขาแต่สุดท้ายทุกอย่างที่ทุกคนพูดก็เป็นเรื่องจริงเธอก็รู้พร้อมทุกคนตอนเช้าเธอเข้าใจว่าทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วเธอคือ best supporter support คนของตัวเองตลอดไม่คิดว่าการให้เกียรติคนอื่นจะได้รับผลกลับมาแบบนี้ เปียโนยังบอกอีกว่าเธอมีเหตุผลในการออกมาที่สุดแล้วและที่เธอไม่เคยเข้าใจคือสิ่งที่เจ็บที่สุดคือเราเคยโดนอะไรมาแต่ยังจะทำอีกเธอคงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่พอใจถ้าวันหนึ่งเรารับกันไม่ได้เข้าไม่ได้ก็แค่ถอยออกมาแต่ว่าถ้าวันหนึ่งจะทำก็แค่มาบอกเลิกทำไมต้องทำให้คนอื่นมีปมในใจด้วยโอกาสกลับมาคงไม่มี เปียโนพูดอีกว่าเมื่อคืนทุกคนเห็นเธอก็แค่พูดในส่วนของตัวเองคนบอกว่ารูปเก่าหรือเปล่าซึ่งจริงๆคงไม่มีใครอยากจบความสัมพันธ์เราเห็นเราก็ตกใจไม่เป็นไรทำดีที่สุดแล้วจริงๆและมีอีกเยอะที่เราเข้าไม่ถึงและสุดท้ายเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาแล้วเราถอยและปรับเป็นตัวเองแล้วมันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจเป็นปกติเขาก็เปลี่ยนเยอะจนไม่เป็นตัวเอง ในขณะที่แจมเพื่อนนิกกี้ก็ได้ออกมาเรียบเรียงเรื่องนี้ว่าเหตุเกิดจากการที่นิกกี้ไปร้านเหล้าและในร้านเหล้าก็เบียดกันและมี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปเท่านั้นแต่เรื่องนี้ไม่มีการนอกใจไม่มีการกอดกันหรือโอบเอวโต๊ะข้างๆก็ไม่ได้รู้จักกันแต่เกิดจากการยืนเบียดกันเพราะมีผู้หญิงมาเยอะมาก ซึ่งก่อนหน้านี้น้องเปียโนเคยออกมาปกป้องนิกกี้ว่านิกกี้หยุดเรื่องผู้หญิงไปนานแล้วแต่คลิปที่ยังแซวผู้หญิงบ้างมันคืองานและต้อง on air นิกกี้เป็นคนจริงใจอ่อนโยนและตนไม่ทราบว่าอดีตของนิกกี้เป็นยังไงอาจจะเป็นแบบที่ทุกคนพูด แต่ปัจจุบันนิกกี้ไม่ใช่คนแบบนั้นแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนหน้าที่เปียโนจะออกมาประกาศจบความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอดีตแฟนหนุ่มนั้นนิกกี้ณฉัตรได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุว่าเคยให้ใจแล้วมันเจ็บ ตอนนี้เลยให้แต่ ซึ่งมีทั้งเพื่อนในวงการและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง